เอกภพนะ ตรงบอลศักดิ์ นะครับพร้อมกับคณะนะฮะ ท่านก็เป็นผู้ใจบุญร่วมบุญกันอยู่ตลอดนะครับนายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเล นะฮะซึ่งวันนี้ท่านจะเห็นนะครับ นายกโต๊ะเล็ก กับท่านสสโต๊ะใหญ่นะฮะท่านสสวัชรพลตรงมรศักดิ์ นะฮะ ท่านสองคนก็มาผูกเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ร่วมกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเม็ดบุญนะครับเพื่อที่นะครับ บอกตรงๆถ้าเราไปรับรางวัลอื่นนะครับ มากอันนี้หลวงปู่บอกขอมาเป็นต้นบุญ นะครับรับรางวัล 2,500 บาทเพื่อมาเป็นต้นบุญที่นะครับจะให้ช่างดำเนินการในการเทรูปหล่อเหมือนหลวงปู่สวง องค์ใหญ่ที่สุดนะฮะแห่งภาคอีสานซึ่งจะประดิษฐานอยู่ข้างบนพิพิธภัณฑ์ข้างหน้าซึ่งเราเข้ามาเราจะเห็น นะฮะเมื่อเราไม่เริ่มกันสักทีนะครับ มันก็จะไม่มีรูปเป็นร่างฉะนั้นนะเราถือวันนี้เป็นวันเริ่มนะฮะสะสมทีละนิดนะครับแยกประเภทการใช้ นะครับมันก็จะเริ่มก้าวเริ่มเดินนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ขอทุกท่านนะฮะจงมีความโชคดีนะครับกลับเดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับก็ขอกราบขอบคุณพ่อบุญแม่บุญทั้งหลายนะที่มาร่วมบุญกับหลวงปู่โชคอุตโมนะครับเจอกันอีกครั้งนะครับก็ฝากไว้ความเมตตานะครับคณะศิษยานุศิษย์นะครับวันเกิดหลวงปู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับล่มที่บินไป2ล่มนะครับใครเห็นใจตาดีนะครับวันนี้ โอ้เราเปิดบ่ายเนาะ วันนี้ไม่มา เที่ยวนี้ไม่มา <laughs> นะฮะ เที่ยวหน้าอาจจะโชคดีกันนะครับขอทุกท่านกลับไปรวยรวยรวยสมชื่อครับสำหรับ
ขอบคุณครับ
ขานเรียกทรัพย์นะฮะ
นักร้องคนต่อไปปิดท้ายงานนะครับศิษย์หลวงพ่อปู่นะเพลงสุดท้ายช่วงสุดท้ายสอนรักเมืองสุรินทร์ครับ
เดี๋ยวพี่แสนรัก
ครับ
พี่สอนรักเอาโควิดมาด้วยหรือเปล่ามาปิดท้าย
เอามาสิเอามาเอามา
ผมไม่วิ่งหาแอลกอฮอล์เมื่อกี้มันหมดลังเลย
เอามาแล้วเอามาแล้ว อ่ะดนตรีขึ้นเลยครับปิดท้ายหัวหน้าวงออกครับ
จะมาช้ามาเร็วก็มาครับนะครับพระศิษย์หลวงปู่ครับ
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ไหวเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบ มีแต่รบราฆ่าฟันอายุของท่านลงไปทุกที
ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทาง ใจ ตัดโลภลงไปไม่ขอใยดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุขแท้แน่ชัดตัดใจนี้ขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ
บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ป้านา ทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามบทใช่บวชมีใครบวชพึ่งพระไตรให้ความสุขล้ำ
บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ข้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ เลย
ขออำนาจความศักดิ์สิทธิ์ปู่โชค คุ้มครองพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ เสียงนี้เป็นเสียงจาก สอนรักเมืองสุรินทร์ ศิษย์ของหลวงปู่โชค โด่งดังจากเพลงโควิดนะครับ
พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านา ทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ
บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ
เสียงไม่เหมือนโกศเลยนะเนี่ย
เลย อันนักร้องปรากฏตัวคนสุดท้ายนะ สอนรักเมืองสุรินทร์
ขอบคุณมากครับ
เหยียบโลกผิดครับท่าน
โท เราเป็นลูกกำพร้า ตั้งแต่เกิดมาบนมองเต็มที่ ใครเลี้ยวแล พ่อแม่ไม่มี จวบจนถึงปีได้บวชเรียน เมืองคนเหยียดโลกผิด คิดแล้วกลุ้ม ชีวิตหนุ่มเหมือนเรื่องราวที่เขาเขียนนิยายเศร้ารันทด เป็นบทเรียนที่วนเวียนพันแปร ไม่แน่นอน ตั้งแต่เล็กจนใหญ่ใครเป็นพ่อ เฝ้า แต่รอหายหน้า ถ้าสั่งหอนแม่ก็บายหน้าบินเส้นทางจรเขาตัดรอนทิ้งเรา ให้เฝ้ารอ เมื่อสิ้นพ่อสิ้นแม่ เหมือนแพ้แตก เมื่อสิ้นพ่อสิ้นแม่ เหมือนแพ้แตก ต้องย้ายแยกกันไป อยู่ไหนหนอ เลยไม่รู้พบเขา สืบเล่าก็ เพราะต้นต่ออยู่ไหน ไม่กลับมา อยู่กับยายคนหนึ่งซึ่งแก่เฒ่า ได้เลี้ยงเราจนโต โอ้ยายจ้า ยายก็ดับแดดิน สิ้นชีวา ต้องฝันฝ่ามรสุม กลุ่มเต็มที่เสียงเขาโห่ ได้ฟัง วังเวงแวว โอ้ ว่าเสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวงแวว หน้าบวชแล้วโห่ร้อง รวมน้องพี่ อยากจะบวชเหมือนเขา เศร้าชีวี เราไม่มีพี่น้อง ก็มองดู21 มิถุนา พารันทด เสียงไวยพจน์ร้องกล่าวมาเป่าหู เครื่องขยายแววมา น้ำตา ผู้พ่อแม่อยู่ที่ไหน ให้กลับ มา ฟังเพลงสุดท้ายนะครับ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ วังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ฉีกตังก่อน
ขออยู่ผู้แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา
ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตรา ชั่วชีวะอย่าลืมวัชลิน
สุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณมากครับ
เข้าเลยพี่ เข้าไปดิ
เอาเลย
ก้มเด็ก
มาถ่ายรูปพร้อมกับคุณแม่เลย
เอาไปแต่แม่
เดี๋ยวส่งไปไม่ยาก
ผ่านไปแล้ว
แล้วก็ทำบุญกับปู่ไม่ต้องทำกับแม่แม่รวยแล้วลูก
เดี๋ยวไปนั่นที่ข้าราชการจะได้เหมือนกัน ใกล้แล้วแม่ไม่ที่ข้าราชการนะไอ้คุณแม่ยืนกลางอ่ะแม่ยืนกลางเพราะชุดข้าราชการจะได้เหมือนกันเออนั่นแหละนั่นแหละเออ นั่นแหละ
คุณจะมัวไปเก็บถ่ายรูป
โทรศัพท์อยู่กันเหรอ
คุณเอาโทรศัพท์ให้คุณถ่ายรูปหน่อย ได้ยังอ่ะได้ยัง ถ่ายรูป
ได้
เมื่อกี้มัวแต่คุย เห็นหมดไหม
เพราะอาจารย์นี้จะต้องไปตรวจตอนเย็น
โอ้ยได้ครับ
ได้
หนึ่งสอง หนึ่ง สอง
โอเคขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
เห็นหมดเลย
แม่ก็ไม่ใช่ตลกกลา